สวัสดีครับผมชาญวิทย์คนบ้านป่า ตอนนี้ผมอยู่ระหว่างเขตติดต่อ อำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นเขตแดน ระหว่างนี้ก็จะมีตลาดเล็กๆนะครับ อยู่ข้างถนน มีร้านกาแฟ มีที่พัก รถ เนี่ยมีตลาดเล็กๆแบบนี้นะครับ ขายพริกขาย ผลไม้ ขายพริก ผลไม้มีแตง มีพริกแห้ง นี่50 บาท
ผลไม้แตงกวา
ผลไม้แตงกวานี่แตง
แตงดอยค่ะ
แตง เขาเรียกแตงดอย แตงปลูกบนภูเขา นะครับ มีตลาดเล็กๆ เนี่ยแล้วก็รถมาจอดพักรถนะครับ มีห้องน้ำอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวพาชมตลาดนะครับ แล้วมีปั๊มน้ำมันเล็กๆด้วย นี่ปั๊มน้ำมันเล็กๆปั๊มหลอดนะครับเล็ก นี่เป็นชนเผ่า ตรงโน้นเขาบอกละว้า แต่ตรงนี้น่าจะเป็น ไม่มีไส้กรอกขายด้วย ตลาดเล็กๆ นี่ปลูกเองครับ มีพริกส่วนมากจะเป็นพริกแห้ง อาหาร เสื้อผ้า นักท่องเที่ยวก็จะมาจอดแวะ
ไม่ค้าหมดอ่ะ
เจ้า
ขึ้นเลย เชิญครับผักคุณหลืนครับ
ผักคุณหลึงค่ะเนี่ย
รู้จักครับ
อันนี้นี่มันชนเผ่าเลยนะชนเผ่าละว้า
ชนเผ่ากะเหรี่ยงค่ะ
อ้าวแล้วเขาเขียนตรงนู้นเป็นละว้า
ปากกะยออันนี้เป็นร้านละว้า
อ๋ออันนี้เป็นกะเหรี่ยง
จ้ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้สองมัดค่ะ
เนี่ยผักเนี่ยหอมมาก
ผักคุณหลืน
คุณหลืนครับผม
เอาใส่น้ำพริก
เคย
ใส่น้ำพริกค่ะไม่ต้องใส่น้ำหอมมันอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะขอบคุณครับ เป็นตลาดเล็กๆอยู่ข้างถนน อ๋อ มาเลยช็อปเปอร์ก็มาแล้ว บรรยากาศน่าเที่ยวนะครับ ช่วงเนี่ยฤดูฝนนี่มันเขียวไปหมดนะครับ เนี่ยภูเขาเขียว สวยงาม ไม่แห้งแล้งแต่หน้าหนาวก็จะแห้งแล้งนะครับ หนาวก็จริงแต่ถึงแดดแห้งโอ้โหเสียงดัง อันนี้ก็เป็นของที่ระลึกนะครับพวกเสื้อ กระเป๋า อันนี้ที่บ้านไม่เยอะเลย ปลาทูปลาเค็มพริกแห้ง อากาศปลูกเอง นี่พามาชมวิวนะครับ นี่เมื่อกี้ผมมาอุดหนุนพริกแห้งเขาละ เยอะเลยครับปลูกเอง นี่ถุง200 บาท ผักแว่นผักแว่น โอ้ผักแว่น ผักแว่นกับน้ำพริกอร่อย นี่เห็นไหมนะ นี่แม่ค้า ขาย ไส้กรอกขายปิ้ง ให้ชมวิวรอบๆนะครับ ให้ดูป้ายตรงนี้นิดหนึ่ง เชียงใหม่157กิโลอำเภอฮอด69กิโล เขตติดต่อนะครับ แม่เสลียงเชียงใหม่ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ